สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางฮานอยสูตรสองตัวรูดนะคะ ก่อนจะไปรับชม ไปฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไป ไปสรุปผลงวดที่แล้วก่อนนะคะ งวดที่แล้วก็จะให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดค่ะ หนึ่ง มันจะอยู่ที่หนึ่งเก้านะคะ แต่เจาะไม่เข้าค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไปรับชมงวดนี้กันเลยค่ะ งวดนี้ก็จะให้รูดอยู่ที่ห้ากับเจ็ดนะคะ ห้าก็จะให้อยู่ที่ ห้าหนึ่งค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสาม แล้วก็ห้าแปดนะคะ เจ็ดก็จะให้อยู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดหกค่ะ เจ็ดหกก็จะมีตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะกันอยู่ที่ตัวรูดค่ะ คือห้าเจ็ดนะคะ ส่วนชุดเบิ้ล ชุดเบิ้ลก็จะให้อยู่ที่สามสาม ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปดนะคะ ส่วนชุดสามตัว สามตัวก็จะให้อยู่ที่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสาม หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็สามห้าแปดนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ